สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเกตในกิจกรรมทำอาหารอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้ครูเกตมีเมนูอาหารมาให้เด็กๆทำ สามเมนูด้วยกันค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ทำไม่ยากค่ะ และที่สำคัญนะคะ รสชาติอร่อยด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำอาหารนะคะ เรามาร้องเพลงกิ่งก้านใบกันก่อนดีกว่าค่ะ เด็กๆทำไปพร้อมกับคุณครูเกตเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลมแรงจริงๆ ฝนตกลมแรงจริงๆ ชะชะกิ่งก้านใบชะชะกิ่งก้านใบ อีกหนึ่งรอบนะคะ กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลมแรงจริงๆ ฝนตกลมแรงจริงๆ ชะชะกิ่งก้านใบชะชะกิ่งก้านใบ เด็กๆก็ลองไปฝึกทำท่าประกอบเพลงแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆ เราก็จะไปเริ่มทำเมนูแรกกันเลยค่ะ เมนูแรกจะเป็นอะไรนะคะ เราไปดูรูปภาพกันก่อนดีกว่าค่ะ ข้าวโพดคลุก อ่า เมนูแรกก็คือ ข้าวโพดคลุกค่ะ เด็กๆต้องเคยรับประทานข้าวโพดคลุกกันแล้วแน่เลยใช่ไหมคะ ค่ะวันนี้เราจะมาลงมือทำข้าวโพดคลุกด้วยมือของเรากันนะคะ เราไปดูส่วนผสม วัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำข้าวโพดคลุกกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะ น้ำตาล เกลือ ข้าวโพดดิบ นมข้นจืด เนย อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำนะคะ ชามค่ะ ทัพพี ช้อน หม้อต้ม ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาปอกเปลือกข้าวโพดกันก่อนค่ะ ข้าวโพดยังดิบอยู่นะคะ เดี๋ยวเราปอกเปลือกเสร็จแล้ว เราก็จะนำข้าวโพดนะคะ มาแกะเม็ดค่ะ เราก็จะมาแกะเม็ดข้าวโพดกันเลยค่ะ ค่อยๆแกะนะคะเด็กๆ ใช้นิ้วมือของเรานะคะ ค่อยๆแกะเม็ดข้าวโพดออกมาจากฝักข้าวโพดนะคะ พอเราแกะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเม็ดข้าวโพดของเรานะคะมาต้มค่ะ ค่ะ ถ้าข้าวโพดของเราสุกแล้วนะคะ ข้าวโพดของเราจะมีสีเหลืองแบบนี้เลยค่ะ สีจะเหลืองกว่าตอนที่ข้าวโพดยังดิบอยู่นะคะ แล้วเราก็ตักขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงกันนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ปลายช้อนนะคะ ใส่น้ำตาล สองช้อนค่ะ ใส่เนยลงไป ครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ใส่นมข้นจืดลงไป หนึ่งช้อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคลุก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 ให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ให้เนยละลายเข้ากันเลยนะคะ คนจนน้ำตาลและเนยละลายค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟค่ะ ข้าวโพดคลุกเนยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารับประทานไหมคะ
อ่าเป็นไงคะเด็กๆข้าวโพดคลุกทำยากไหมคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมนูที่สอง เมนูต่อไปจะเป็นอะไรนะ เราไปดูรูปภาพกันก่อนดีกว่าค่ะ เต้าส่วนข้าวโพด อ่า เมนูที่สองเด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ เมนูที่สองก็คือเต้าส่วนข้าวโพดค่ะ เด็กๆเคยรับประทานกันไหมคะ เต้าส่วนข้าวโพด อ่า เราไปดูส่วนผสม วิธีการทำ และวัสดุอุปกรณ์กันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ เขียงค่ะ มีพลาสติก ทัพพี หม้อต้ม และช้อนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาหั่นข้าวโพดดิบกันค่ะ ค่อยๆหั่นแบบนี้นะคะ หั่นเม็ดข้าวโพดออกจากฝักข้าวโพดค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ข้าวโพดของเรานะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาตั้งน้ำเชื่อมค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ ประมาณสองถ้วยค่ะ ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป สามช้อนโต๊ะค่ะ แต่ถ้าใครชอบหวานก็สามารถใส่เพิ่มได้นะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ปลายช้อนค่ะ คนให้น้ำตาลและเกลือละลายนะคะ ค่ะ พอน้ำเชื่อมของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ข้าวโพดที่เราหั่นลงไปค่ะ ใส่ลงไปต้มให้สุกนะคะ ระหว่างที่เรารอข้าวโพดสุกนะคะ เราก็จะมาละลายแป้งมันค่ะ ใส่แป้งมันลงไป สองช้อนค่ะ แล้วก็แป้งเท้า สองช้อนค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ หรือครึ่งแก้วค่ะ แล้วก็คนให้แป้งละลายเข้ากันค่ะ อ่า พอเราต้มข้าวโพดในน้ำเชื่อมนะคะ จนข้าวโพดสุกแล้วนะคะ ข้าวโพดของเราก็จะมีสีเหลืองแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีฟองนะคะ เราก็ช้อนฟองออกไปนะคะ แล้วเราก็จะนำแป้งที่เราละลายเมื่อกี้นะคะ เทใส่ลงไปค่ะ อ่า แล้วเราก็รีบคนเลยนะคะ ไม่ให้แป้งจับตัวเป็นก้อนค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เบาไฟให้ไฟอ่อนก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ เอ่อ เราก็จะได้ตัวเต้าส่วนข้าวโพดของเราที่มีลักษณะเหนียวแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ พอเราใส่แป้งลงไป ทำให้ เต้าส่วนข้าวโพดของเราเหนียวขึ้นค่ะ ในส่วนต่อไปค่ะ เราจะมาทำกะทิเอาไว้ราดเต้าส่วนกันนะคะ ใส่กะทิกล่องลงไปค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ปลายช้อนค่ะ แล้วก็คนให้เกลือละลายนะคะ รอจนกะทิเดือดค่ะ พอกะทิของเราเดือดแล้วนะคะ เราก็จะไปเตรียมตักชามเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ เราก็จะตักเต้าส่วนข้าวโพดลงใส่ชามก่อนนะคะ แล้วเราก็จะนำกะทิลงไปราดข้างบนค่ะ เต้าส่วนข้าวโพดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารับประทานไหมคะ
อ่า เป็นไงคะเด็กๆ เต้าส่วนข้าวโพดทำยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมคะ เมนูที่สาม เมนูสุดท้ายจะเป็นอะไรนะ เราไปดูรูปภาพกันก่อนค่ะ
แซนด์วิชไข่ต้ม ส่วนผสมของเรานะคะ ขนมปัง ไข่ไก่ น้ำสลัดค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ หม้อต้มค่ะ ชาม ช้อนค่ะ มีดค่ะ และเขียงค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้มไข่ก่อนค่ะ ค่ะ เราต้มไข่ของเราประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วเราก็เอาไข่ของเราขึ้นมาค่ะ และเราก็จะนำไข่ต้มมาปอกเปลือกนะคะ ใช้ช้อนตีตีตีแบบนี้ค่ะ ให้เปลือกไข่นะคะ แตกค่ะ แล้วเราก็ใช้มือของเราค่ะ ปอกเปลือกค่ะ แล้วเราก็จะมาหั่นไข่ให้มีขนาดเล็กลงนะคะ เพื่อที่เราจะได้บดไข่ง่ายขึ้นค่ะ แล้วเราก็จะใช้ช้อนนะคะ บดไข่ค่ะ ให้ไข่มีขนาดเล็กลงค่ะ แล้วก็ให้ไข่ขาวกับไข่แดงเข้ากันค่ะ นำน้ำสลัดนะคะ ใส่ลงไป สองช้อนค่ะ แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำสลัดและไข่ของเรานะคะ ไข่ต้มของเราค่ะ เข้ากันค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะมาหั่นขอบขนมปังกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาแบ่งขนมปังค่ะ ให้ได้สี่ชิ้นเท่าๆกันนะคะ แล้วเราก็จะเอาไข่ต้มที่เราบดนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำสลัดมาทาบนขนมปังค่ะ ใช้ช้อนตักขึ้นมาค่ะ แล้วก็นำไปวางบนขนมปังแบบนี้ค่ะ อย่าให้ไข่ต้มของเราเกินออกมานะคะ แล้วเราก็นำขนมปังอีกแผ่นหนึ่งมาประกบค่ะ อ่าแซนด์วิชไข่ต้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารับประทานไหมคะ
แซนด์วิชไข่ต้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เป็นไงคะทั้งสามเมนูทำยากไหมคะ เอ๊ะทั้งสามเมนูมีอะไรบ้างนะคะ ข้าวโพดคลุกใช่ไหมคะ เต้าส่วนข้าวโพด แล้วก็แซนด์วิชไข่ต้ม และเราได้ใช้พี่นิ้วมือของเราในในการทำอะไรบ้างคะ ในการแกะเม็ดข้าวโพดออกจากฝักใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรคะ ในการหั่นใช่ไหมคะ หั่นเม็ดข้าวโพดจากฝัก แล้วก็ทำอะไรอีกคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันใช่ไหมคะ แล้วก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากัน และเมนูแซนด์วิชล่ะคะ เด็กๆได้ทำอะไรคะ ได้หั่นขนมปังใช่ไหมคะ แล้วก็ปอกไข่ใช่ไหมคะ เป็นไงคะ เด็กๆ วันนี้กิจกรรมทำอาหารของเราสนุกไหมคะ สัปดาห์หน้าจะมีอาหารอะไรมาให้เด็กๆได้ทำอีก เด็กๆมาติดตามครูเกตกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ